อยู่กับ Nissan ครับ วันนี้เราจะพามาดูเซเรน่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว C27 เนาะตัวเก่าเนี่ยดูได้ง่ายคือมันจะเป็นคำว่าซีรีส์ไฮบริดนะครับ ก็คือ S Hybrid เนาะกว้างพอสมควรเลยนะ อันนี้มันเป็นแบบประตูไฟฟ้าเนาะเบาะแถว3อะครับพับราบกับพื้นไม่ได้มันต้องเอาไปแขวนไว้อย่างเดียวอะข้อดีของรถประเภทนี้มันขึ้นลงง่ายครับ ขึ้นปุ๊บแล้วก็นั่งเนี่ยแต่ที่นั่งตรงกลางตรงเนี้ยเดินเข้ามาได้มันจะมีช่องให้เดินเข้ามาอยู่นะครับเป็นเบาะผ้าอยู่เลยอะข้างบนนะมีแอร์มีอะไรต่างๆเนี่ยให้ปรับทุกอย่างครบหมดเนาะอันนี้คือตัวตรงนี้ปะเวลาจะปิดแล้วก็กดแล้วมันก็ปิดให้เราอันเนี้ยเราว่าดี X-Trail เนี่ยหายไปนานมากเลยในตลาดประเทศไทยเนาะ X-Trail ตัวเนี้ยมันเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นนะราคาประมาณ1,700,000คือมันเท่ากับพวก CRV เลยเว้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูข้างในอย่างเงี้ยงานประกอบญี่ปุ่นอ่ะมันดีมากการเก็บพวกตะเข็บต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับข้างในเนี่ยของ X-Trail เนี่ยกว้างเว้ยกว้างแบบพอๆกับ CRV อ่ะมันยังมีลายไม้อยู่นะแล้วก็หน้าจอได้เป็นดิจิตอลนะครับแอร์ยังปรับมืออยู่ตรงนี้เรารับได้นะครับเปิดซันรูฟอย่างเงี้ยมันยังมีม่านปิดให้อยู่นะประตูหลังเนี่ยเปิดได้กว้างมากนี่ดูดิ มันเกือบจะเป็น 90 องศาอยู่แล้วอะพอเข้าไปนั่งมันจะนั่งง่ายไง อันนี้คือเราสูง 177 ใช่ปะนั่งประมาณนี้เลย มีม่านปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มันมีเบาะแถว 3 มันพับได้เว้ย แต่ว่าเบาะแถว3เนี่ยมันนั่งไม่ได้อยู่แล้วแหละ ที่เก็บของไม่มีอะไรเลย ปกติแถว3เว้ย เราพับตรงนี้ แล้วเราก็จะขึ้นไปนั่งไว้ตรงเนี้ย มันแทบไม่มีที่วางขาแล้วอะดูดิ นั่งได้แหละแต่มันนั่งยาก ตัวนี้นะครับ Serena C28 เนาะ เป็นเบาะหนังแล้วนะ ถ้าเป็น C27 เนี่ยเบาะมันจะเป็นเบาะผ้านะครับ เราอะชอบเบาะมากเว้ย มันเป็นเบาะหนังแล้วอะมันจะไม่ได้เหมือนกับตัวเก่าที่มันเป็นเบาะผ้าใช่ปะการปรับต่างๆเขานี้ปรับมือหมดนะ ข้างหลังเนี่ยก็ยังเป็นเบาะแขวนอยู่นะ คือจะไม่ได้แบบพับเรียบเหมือนกับ Honda Step Wagon เนาะ อันนี้บริเวณข้างหน้าของตัว C28 หน้าจอเนี่ยมันใหญ่ขึ้น แต่ก็จอดิจิตอลเหมือนเดิมมาทั้งหมด ที่เหลือเนี่ยทุกอย่างเป็นปรับมือปรับปุ่มหมดนะ ปรับเสียงก็ยังเป็นแบบอย่างนี้อยู่นะ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไปดู Step Wagon นี่ก็ไหมแต่เราคิดว่า C28 เนี่ยออปชั่นน่าจะดีกว่า Step Wagon พอสมควรเลย ก็ประมาณนี้ครับ